คืออันเนี้ยเป็นกับข้าวที่โฮสต์เรายกเลิกสัญญาวันที่ 31 เขาก็ซื้อของพวกนี้มาให้เรา มีไข้เจ็บคอไอนะคะ ทุกคนคะในวันที่โฮสต์ยกเลิกสัญญานะคะ เราก็จะทำกับข้าวกินเองที่โครเอเชียสำหรับเมนูอาหารวันนี้นะคะ เราจะทำอันนี้เป็นน้ำซุป แล้วก็จะทำเป็นไข่ข้นนะคะ น้ำซุปไข่ข้นแค่นั้นแหละ เอาไข่ลงไป ส่วนอันเนี้ยจะทำผัดมาม่า <coughs> เนี่ยคือเส้นมาม่าที่ลวกอยู่ ตอนนี้เราไม่สบายด้วยนะคะ มันมีหลายอย่างเกิดขึ้นมาก ก็เดี๋ยวมาบอกอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวเสร็จเราจะเอามาให้ดูค่ะ คืออันเนี้ยเป็นกับข้าวที่โฮสต์เรายกเลิกสัญญาวันที่ 31 เขาก็ซื้อของพวกนี้มาให้เรานะคะ แล้วก็มีแค่ขนมปัง ปกติก็จะมีแค่เนี้ยแหละ แล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่ ผลไม้นะคะ เพราะว่าเราบอกว่าซื้อมาให้หน่อย ส่วนเมื่อวานเรารู้สึกไม่สบาย ก็เลยบอกเขาว่าเออซื้อผักใบเขียวมาให้หน่อย เขาบอกมันไม่มี มันมีแต่cucumber กับซูกินี่นะคะ ก็เลยเออโอเค ได้แค่นั้นก็เอาแค่นั้น แล้วก็ <coughs> ตามนั้นค่ะ This is finished ค่ะ <coughs> อันนี้ผัดมาม่าใส่แตงกวาแล้วก็ใส่เพปเปอโรนี่ อยู่กับช็อปเตอร์นะคะ <laughs> มาเราจะกินข้าวกัน
ใส่หน้าตาอาหารมึง จะแม่นแหลกไปอยู่หม้องอื่นนะจูบ
บ่ได้แหลก
ใส่ผัดมาม่าบ่นี่
ใช่
ใส่ซุป
เออ คือสิเห็นบ่
เป็นตากินอยู่บ่ซุป
เป็นตากินอยู่ มีไข่นำ บ่ คือตุน
ลองคออยู่บ่
บ่เป็นตากิน ลองอยู่ กินข้าวเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะกินผลไม้นะคะ เอาเปลือกออกไหม เปลือกออกดีกว่า ก็เล่าให้ทุกคนฟังคร่าวๆนะคะว่าชีวิตตอนนี้ของเราอยู่ที่โครเอเชียนะคะ เรามานี่ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน มาถึงนี่วันที่ 30 ตอนบ่ายๆนะคะ ก็ <coughs> ทำนี่นั่นนั่นนี่ไป จนตอนเย็นนะคะ มันก็มีเรื่องให้เราสงสัยนะคะ เราก็เลยไปถามโฮสต์ที่อยู่ห้องข้างๆนะคะ เพราะว่าเขาเช่าห้องคนละห้องให้เรา โอเค ก็ไปถาม ก็ผ่านไปได้ด้วยดีวันที่ 30 พอวันที่ 31 ตอนเช้า โฮสต์นะคะ ก็เข้ามาที่ห้องเรา แล้วก็ถามว่า คุยกันนิดหน่อยนะคะ ปุ๊บ จนสุดท้ายตอนเย็นเขาเอาใบยกเลิกสัญญามาให้เรานะคะ วันที่ 31 ตอนเย็น เราก็เลย อ้าว แต่อ้าว <laughs> แต่ก็ไม่ได้ตกใจอะไรค่ะ ก็คาดการณ์ไว้อยู่นิดหน่อยเนาะ พอวันที่ 31 เขายกเลิกสัญญาเราปุ๊บ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ไง เราอยู่ที่โครเอเชีย ก็มีการดำเนินเรื่องราวมานะคะ ทำให้วันที่ 1 เราไม่สบาย รู้สึกเหมือนมีไข้นะคะ ก็ <coughs> จนถึงวันนี้ค่ะ วันที่ 6 มีไข้เจ็บคอไอนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะกรดไหลย้อน เป็นทุกสิ่งอย่างนะคะ โดยที่ตั้งแต่วันที่ 1 มาเราก็ไม่ได้เจอกับโฮสต์เลย แล้วก็เขาก็ซื้อกับข้าวอาหารมาให้เรานะคะ อันนี้มันไม่ใช่ความใจดีของเขานะทุกคน มันคือสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบเรา เพราะเขาเอาเรามาอยู่ที่นี่นะคะ โครเอเชียกับเขา เราก็ไม่คิดว่าเขาจะมายกเลิกเราที่นี่เนาะ แล้วก็ <coughs> เราซื้ออาหาร เขาจะซื้ออาหารมาให้เรานะคะ โดยที่ก็ซื้อนั่นแหละ เส้นมาม่า ก็ผลไม้ขนมปังนะคะ ก็วางไว้หน้าห้อง แล้วก็ส่งข้อความมาบอกเราว่า เออ เราซื้อนี่นั่นให้เธอนะ วางไว้หน้าห้อง เราก็ออกไปเอานะคะ ก็ขอบคุณเขาปกติ จนวันนั้นเราไม่สบาย เราไม่ได้นอน ไม่สบายมากอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าไม่สบายมาตั้งแต่วันที่ 1 แล้วไม่สบายทุกวัน <coughs> ตั้งแต่มาใครบอกว่ามาโครเอเชียมาเที่ยวนี่ผิดนะคะ <laughs> ไม่ได้มาเที่ยวเลย ไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่ห้องตลอด เพราะว่าไม่สบาย ก็เลยได้บอกเขาให้ว่า เออ ซื้อยามาให้เราหน่อย แล้วก็ซื้อผักอะไรเงี้ย เขาก็เออ ซื้อมาให้ <coughs> ก็ไปซื้อมาให้ค่ะ ก็มันเป็นเรื่องปกตินะ ไม่ใช่ว่าจะใจดีหรืออะไร แต่ก็ถือว่าสำหรับเราก็คิดว่าเขาก็ใจดีอยู่ที่ไม่ได้ทิ้งเราแบบทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถามว่าเราจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตเอาอะไรไหมเงี้ย เราก็ต้องบอกไปสิ่งที่เราอยากจะได้ แต่ว่า <coughs> ถ้าพูดถึงเรื่องการทำงานคือเขาไม่ได้ให้เราทำงานแล้ว ตั้งแต่วันที่ 31 ที่ยกเลิกมาก็ไม่ได้ทำเลย แล้วก็ ก็ไม่ได้ดูแลน้องเลย เราคิดถึงน้อง คิดถึงเด็กๆ มีวันนั้นที่เขาบอกว่าเราอาจจะให้เธอช่วยดูแลน้อง เพราะว่าเราบอกตลอดว่ามีอะไรให้ช่วยบอกได้นะ แล้วก็วันนี้ให้น้องมาเล่นห้องเราไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ถามตลอดนะคะ แล้วก็วันนั้นเขาก็เลยบอกว่าเราอาจจะให้เธอช่วยดูแลน้องให้นะ เพราะเขามีนัด เราก็เลยบอก <coughs> โอเคยินดีเลย แต่ว่าวันนั้นนะคือวันที่เราป่วยหนักที่สุดเลยนะคะ ก็คือวันที่ 5 วันที่ 5 ที่เราบอกให้เขาซื้อยามาให้เนี่ยแหละ ก็เลยไม่ได้ดูแลน้อง เพราะว่ามันไม่สบายอะเนาะ คือไม่ได้กลัวเหนื่อยหรืออะไร แต่แบบกลัวน้องติดโรคติดอะไรไปด้วย หมายถึงว่าติดหวัดอะไรเงี้ย <coughs> ก็เลยไม่ได้ดูแลน้อง ก็ไม่เป็นไร เขาก็ไม่ได้ให้เราดูแลลูกเขา ก็ไม่ได้ชวนไปไหนมาไหนด้วย ก็อยู่ที่ห้อง ปกติ เขาเพิ่งรู้ว่าเราไม่สบายเมื่อวานนะคะ แต่จริงๆก็คือไม่สบายมาตั้งแต่วันที่ 1 แล้วแหละ แต่เราก็รู้สึกว่าไม่ต้องบอกหรอก เพราะเรารู้สึกว่ามันยังไม่ได้หนัก แต่ว่าเมื่อวานรู้สึกว่าหนักแบบจะตายแล้ว <laughs> แล้วก็อยู่นี่คนเดียว แล้วก็โดนยกเลิกสัญญาจ้าง แล้วก็ <coughs> หาบ้านใหม่นู่นนี่นั่นนะคะ หลายอย่างเกิดขึ้นภายในเวลาอันรวดเร็ว ก็เลยรู้สึกมันเหนื่อย ก็เลยรู้สึกว่าไม่สบายมากๆ ก็ต้องบอกเขาแล้วแหละ ก็บอกไป จนถึงตอนนี้วันที่ 6 ก็ทุกอย่างก็โอเคแล้วค่ะ รอแค่วันกลับ หมายถึงว่าไม่ได้ <coughs> เครียดว่าจะต้องอยู่นี่หรืออะไรแล้ว ก็คือแบบโอเค ทุกอย่างปัญหามันดูคลี่คลายออกไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามีหลายคนช่วย หลายคนมากๆ ขอบคุณค่ะ แบบหลายคนที่เรานับถือเนาะ ท่านก็แบบช่วยเราหลายสิ่งอย่างให้ปัญหามันคลี่คลายออกมาได้ตั้งแต่วันที่เราถูกยกเลิกสัญญาโดยที่เราไม่ได้อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ต้องอยู่นี่ แล้วก็ยังกลับไปไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยต้องอยู่แค่ในห้อง ถึงโครเอเชียจะสวย <laughs> เราก็ไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> อยู่แค่ในห้อง แต่ว่าดีหน่อยที่ห้องมันติดทะเล ก็ได้ไปเดินเล่นทะเลบ้าง <coughs> วันเดียว แต่เนี่ยเดี๋ยวจะไปอีก แต่ว่าแม่บอกว่าอย่าเพิ่งไป เพราะว่ายังไม่หายดีอ่ะ ไม่ได้กินหลายวันเลย เน่าซะ อ่ะ เน่าก็ทิ้งไป ตามนั้นค่ะทุกคน จริงๆคลิปอะมีที่อัดไว้นะ แต่ว่า มันยังตัดไม่เสร็จ <coughs> มันมีปัญหาเข้ามาตลอด 1 เดือนที่อยู่ด้วยกันก็เลยไม่มีใจทำอะ ก็อันนี้คือเรื่องคร่าวๆที่เกิดขึ้นนะคะทุกคนก็อยากฟังไหมว่ารายละเอียดเต็มๆคืออะไร ถ้าอยากฟังก็บอกมานะคะ ก็เดี๋ยวจะหาเวลาทำให้ แล้วก็ตอนเนี้ยวันที่ 6 แหละ จะได้กลับวันเสาร์ที่ 8 ก็ต้องรอไปอีกนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง ก็รออีก 2 วันละกัน ก็จะไปถึงสวิตวันที่ 9 ส่วนเรื่องการแก้ปัญหาก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง <laughs> นะคะ ถ้าใครอยากฟังก็คอมเมนต์บอกกันละกัน สำหรับวันนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ